ถ้าจะเอาไปเล่นเกมเลื่อนผ่านได้เลย แต่ถ้ามองหาเมาส์ทำงานสบายๆ ดูให้จบ แล้วอย่างที่เห็นการจับใช้งานจะแปลกตานิดนึง เพราะนี่คือเมาส์แนวตั้งเป็นเมาส์สุขภาพจาก Bewell ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่ใช้ทำงานเป็นระยะเวลานานช่วยให้การจับเมาส์มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นลดอาการเจ็บปวดของข้อมือ อย่างเมาส์ปกติเวลาเราใช้งานจะต้องคว่ำข้อมือทำให้มีอาการบิดเกร็งที่ข้อมือใช้งานนานๆก็จะปวดเมื่อยล้า ซึ่งพอเรามาจับเมาส์ในแนวตั้งเขาจะเป็นธรรมชาติมากขึ้นเพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยมือเราเวลาอยู่ข้างลำตัวจะเป็นแนวตั้ง ช่วยให้เวลาเราใช้เมาส์ขยับซ้ายขวาจะมีความ flow มากขึ้นไม่เกิดอาการบิดเกร็งของข้อมือเหมือนเวลาคว่ำลองทดสอบง่ายๆก็เห็นความต่างคว่ำมือแล้วขยับซ้ายขวาเหมือนเวลาใช้เมาส์กับทำมือเป็นแนวตั้งแล้วขยับซ้ายขวาจะเห็นความชัดเจนเลยว่าแบบไหนสบายกว่ากัน ส่วนคุณสมบัติอื่นนอกจากเป็นเมาส์สุขภาพแล้วตัวนี้สามารถชาร์จแบตได้ด้วย Type C ไม่ต้องใช้ถ่าน การคลิกมีความถนัดมือทั้งตัวคลิกและตัว scroll มีความเงียบปรับ DPI ได้ 3 ระดับ และในฝั่งที่เราวางนิ้วโป้งยังมีปุ่ม backward forward มาให้ด้วย เชื่อมต่อผ่าน Wireless 2.4 ซึ่งเขาจะมีตัว dongle มาให้แต่อันนี้ผมเอาไปใช้แล้ว และด้วยรูปทรงอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับการเอาไปเล่นเกมเท่าไหร่แต่ถ้าใช้ทำงานนานๆบอกเลยว่าตัวนี้สบายข้อมือมาก ส่วนใครสนใจเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าด้านล่าง